งัดเลยจ้าพ่อพี่น้องจ๋าฝนจะตกแล้วจ้างัดเลย โอ้ยพ่อพี่น้อง ป๊าดเห็ดสาวโคราชพ่อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้าเด้อ อ้ายวันนี้พามาเก็บเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง กรี๊ดเลยจ้าเห็ดแพงเห็ดหายากจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นไหมจ้า เห็ดงามโพดงามโพจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ อู้ยนี่นี่นี่กองามมากเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าเด้อมาเก็บเห็ดกับสาวโคราช
บรรยากาศเข้าป่าเก็บเห็ด
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อให้ชมบรรยากาศจ้า
สวัสดีค่ะ
พามาเก็บเห็ดจ้าพ่อพี่น้องจ้า
ย่าจ๋าจ้าย่าจ๋า
มาเก็บเห็ดกับสาวโคราชเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหลายจังจ้าแต่ว่าเห็ดถั่วจ้ะเห็ดถั่วพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ ใกล้จะหมดหนาแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ได้นิดหน่อยจ้ะก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าดูบรรยากาศ เดี๋ยวให้มาดูเก็บเห็ดกันเลย มันมากจ้ะพ่อพี่น้อง หลายคักจ้ะ นี่จ้ะพ่อพี่น้องเห็ดถั่วจ้ะ เห็ดถั่วจ้ะพ่อพี่น้องกำลังจะเกิด ชอบเกิดเวลาหน้าฝน หน้าหนาวจ้ะพ่อพี่น้อง นี่จ้างามงาม เห็ดดำเห็ดแพงเด้อจ้ะเด้อ ดูดิ กองามงามพ่อแม่พี่น้อง จ้า กองามมากเลย จ้า อู้นี่จ้ะ ฮะ นี่จ้ะ ดอกงามโพดงามโพพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่มาเจอเขาเก็บไปแล้วจ้ะ เองก็ขวัญหาเนาะ ขวัญหาเอาจ้ะพ่อพี่น้อง นี่จ้ะโอ้ยดอกกำลังงามตุมุตุมิเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าเห็นไหม เก็บกับสาวโคราชเด้อใครอยากเก็บเห็ด <laughs> หาจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าต้องหาจ้ะ นี่จ้ะงามๆ เห็ดจ้า จ้ะเห็ดจ้ะพ่อพี่น้อง จ้ะ <laughs> กำลัง เฮ้มันหนาวแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง ว้าวดูก่อนนี่พ่อพี่น้อง กำลังงามเลยจ้า ผมมาไว้จ้ะพ่อพี่น้องจ๋า กองงามมากเลยจ้ะกำลังตะมุตะมิตะมะ จ้า จ้า เมื่อกันแม่ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็ดจ้าเห็ด มาช่วยสาวโคราชเก็บเห็ดด้วยจ้ะเด้อเห็ดดำเห็ดแพงเห็ดแพงมากจ้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยเก็บเด้อจ้ะ อุ้ยกองงามๆโพดงามโพจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ชอบคืนหนาวๆจะเฮ็ดนี่ นี่จ้า งามจนพ่อแม่น้อง อ้าย กำลังตะมุตะมิเลยจ้าพ่อพี่น้องจ้า จัดไป นี่จ้าพ่อพี่น้องกำลังงามเลยจ้า เห็ดจ้า พ่อพี่น้องโอ้ย อันนี้เห็นไหม นี่จ้า เด้อจ้าเด้อมาช่วยสาวโคราชเก็บเห็ด นี่เอ้ยพ่อพี่น้อง นี่จ้ะ ไปไปคัดเลือกกลับบ้านจ้ะ <laughs> หนาวเดี๋ยวตะปวดรอ จ้ะโอ้ยกำลังก่องามโพดงามโพ ตุมูเตมิเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ต้อง งมหาจ้ะ มาเดินหาเห็ดกันจ้ะพ่อพี่น้อง โอ้ยคนมาเก็บไปจนพรุนหมดและจ้ะ อันนี้ก็เห็ดเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็กินได้จ้ะพ่อพี่น้องจ้า อันนี้ก็กินได้จ้า สาวโคราชก็มากินเนาะ
อยากแม่ก็เจอเห็ดดำแม่ไม่เจอ
เก็บไปเก็บไป คนไทยมาจนพรุนแล้วเนี่ย มีมีคนมาเก็บแล้วจ้ะ
เห็ดถั่วดอกใหญ่อยู่จ้ะ
นี่จ้าเห็ดถั่วจ้าพ่อพี่น้อง ถั่วจ้า โอ้โห นี่เห็ดถั่วจ้าพ่อพี่น้อง นี่จ้า ไป ดูจะเด้อช่วยสาวโคราชเก็บเห็ด โอ้ยหัวรุดจ้ะ จ้าพี่น้อง เห็ดจ้ะเห็ด <laughs> เห็ดถั่ว โอ้ยเนาะ จ้ะ เห็ดจ้ะพ่อพี่น้อง เห็ดถั่วเห็ดอร่อยจ้ะเห็ดหายากจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า คนไทยมาเก็บกันหมดแล้วจ้ะ นี่เลย <laughs> ไปเลือกเอาก็บ้านจ้ะพ่อพี่น้อง ไปเลือกเอาจ้ะมีแต่ยา <laughs> เห็ดแล้วก็ยาจ้ะ เต็มเลยจ้า หากันต่อเลย โอ้ นี่ มือซาวๆก็เจอเห็ดแล้วจ้ะ นี่ พ่อพี่น้อง เอาหัวรุด นี่จ้ะ นี่จ้ะอุ้ยมีแต่งามๆจ้ะ
เห็ดถั่วไปทำแหนมเห็ดนี่ลูกอร่อย
<laughs> ไม่จ้ะ เมื่อก่อนเยอะจ้ะ สาวโคราชมาเก็บทุกปี เจอแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะเห็ดเห็ดถั่ว เจอสาวโคราชเก็บได้จ้ะเด้อ กำลังงามๆเลยพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยคนมาเหยียบแบนหมดเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า เสียดายคักจ้ะ นี่จ้ะ อืมกำลังงามเลยสามอันนี้ เห็ดถั่วพ่อพี่น้อง คนเหยียบหมดเลยจ้ะ เห็ดถั่วเห็ดถั่ว งามมากเลยพ่อพี่น้องจ๋า โอ้ หลายโพดจ้ะ จ้ะ อ่า ดูทั่ว ในพงหญ้าโอ้ งามคัก จ้ะ โอ้ คือจะให้เขาไปในพงหญ้าไรแท้เนาะ อ่ะ งามแท้ พ่อพี่น้อง <laughs> งามแท้พ่อพี่น้องเห็ดถั่วจ้า สงสัยจะเป็นสุดท้ายแล้วจ้ะเพราะว่าหนาวมากเลยพ่อพี่น้องจ๋า เนี่ยจ้ะ โอ้ย จะเห็ดถั่ว <laughs> นี่จ้า <laughs> มามามา ช่วยเก็บช่วยเก็บ อืม โอ้ย วิลเลียม สุดท้ายของเห็ดแล้วจ้า ปีนี้ปีหน้าเก็บใหม่ เห็ดแพง <laughs> โอ้ย หลายโพดพ่อพี่น้องดูถั่ว นี่จ้าอุ้ยตุมุติมิตะมะ โอ้ย พ่อแม่ดูก่อนนี่เด้อพ่อพี่น้องดูก่อนนี่ <laughs> สาวโคราชจะเอาออกให้ดู ปาด นี่มันกออะไรโอ้ย อ้ายพ่อพี่น้อง เจ้าสาวโคราชเก็บเห็ดจะงามโพดนี่โอ้ย โอ้ยดูเถอะ โอ้ยเจอทากตกกระจายหมดโอ้ย เฮ้ย พ่อพี่น้องดูกอกอหนึ่ง ปาด เห็ดถั่ว กำลังขึ้นจ้ะพ่อพี่น้องงามโพดงามโพโอ้ยตกกระใจกระถาก ถุงมือก็ขาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหลือโตนจน <laughs> โอ้ยงามโพด อ่ะ โอ้ยดูนี่อีกจ้ะพ่อพี่น้อง นี่กองหนึ่งจ้ะที่เก็บ โอ้ย นี่จ้ะ <laughs> นี่จ้ะถุงมือก็ขาดพ่อพี่น้องวิลเลียมอย่าเดินมาเหยียบเห็ดแม่ <laughs> น้ำมูกก็ไหลไอ้อย่าเหยียบเห็ดแม่ <laughs> นี่จ้ะโอ้ยพ่อพี่น้องดูนี่ ไหนค่ะพ่อพี่น้อง นี่ เห็ดถั่วจ้ะ นี่จ้ะพ่อพี่น้อง นี่จ้ะเห็ดถั่วจ้ะพ่อพี่น้องจ๋านี่จ้ะโอ้ยก่อนนี่ยิ่งงามพ่อพี่น้อง โอ้ พ่อพี่น้องดูนี่จ้ะ โอ้ยเห็ดถั่วสาวโคราช ว้าย อันนี้ก็เห็ดถั่วจ้ะพ่อพี่น้อง มาช่วยสาวโคราชเก็บเด้อ หลายพวดหลายพวดจ้ะพ่อพี่น้องจ๋านี่จ้ะโอ้ยมันคือหลายคากแถ่จ้ะเห็ดถั่วจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ช่วยสาวโคราชเก็บเห็ดจ้า นี่จ้ะ งัดเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋าฝนจะตกแล้วจ้ะงัดเลย โอ้ยพ่อพี่น้อง ป๊าดเห็ดสาวโคราชพ่อพี่น้องจ๋า เห็ดถั่วจะเห็ดถั่ว <laughs> โอ้ย หลายโพดหลายโพดพ่อพี่น้องจ๋ากำลังจะเกิดจากงามโพดงามโพนี่ เอาไปโหลดกันน้อยเนี่ยจ้ะกำลังอร่อย เนี่ยอร่อยจ้ะโอ้ยพ่อพี่น้องจ๋านี่จ้ะคือกัน งัดเลยจ้ะ โอ้โห พ่อพี่น้อง จ้ะ เด้อจ้ะเด้อช่วยสาวโคราชเก็บเห็ด หลายโพดหลายโพด ตื่นเต้นจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ดู <laughs> โอ้ย หลายจ้ะเห็ดจ้ากำลังงาม นี่อีกจ้ะ ก็งัดโลดจ้ะงัดโลด โอ้ยงามโพดจ้ะ เออ นี่จ้ะ จะงามโพด เอ้ยพ่อพี่น้อง เจสาวโคราชเก็บเห็ดจ้า นี่กอจ้ะพ่อพี่น้อง งัดเลย โอ้โห คือแบบว่า หืม สุดยอดเลยพ่อพี่น้องกำลังจะเกิดงามงาม จ้ะ โอ้ย โดนตำแย โดนตำแยคันเลย โอ้ โอ้ยพ่อพี่น้อง งามจ้ะ ช่วยสาวโคราชเก็บเด้อ